ข่าวด่วนนะครับ วันนี้ตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงคืนมาเนี่ย ลาวนครหลวงเวียงจันทน์ LOCKDOWN แล้วครับ ล็อกเมืองฮะห้ามเข้าห้ามออกเลยครับ สบายดี สวัสดีครับ เราเห็นข่าวเนี่ยจากเมื่อวานและจากมาถึงวันนี้นะครับ นั่นก็คือมาตรการของเราเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยครับณวันนี้เขาสั่ง ห้ามอะไรบ้าง สามารถอะไรบ้าง เปิดอะไรได้ เข้าได้หรือออกไม่ได้ยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาตามติดข่าวกันดูนะครับ ว่ามีเป็นข้อๆแล้ว 3 หน้ากระดาษเลยครับ แล้วก็อันนี้เราเห็นข่าวมาตั้งแต่เมื่อตอนสักประมาณทุ่มหรือ2ทุ่มนะฮะ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็คือมาตรการที่บังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนไปนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 22 นะฮะ ถึงวันที่ 5 พฤษภาครับ แล้วก็พอมาประมาณสัก 2 ทุ่มนะฮะ ผมก็ได้ประกาศข่าวของสถานทูตไทยในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ได้ออกมาประกาศเรื่องการปิดชั่วคราวเลยฮะ ก็คือทำการปิดชั่วคราวเนี่ยตั้งแต่วันที่ 22 นั่นคือวันนี้ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสถานเอกอัครราชทูตนะครับยังคงให้บริการด้านการคุ้มครองและดูแลคนไทยตามปกตินะครับ โดยขอให้ผู้มีประสงค์จะขอรับบริการเนี่ยนัดหมายล่วงหน้านะครับทางโทรศัพท์เดี๋ยวผมใช้เบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนะครับ และในกรณีที่จำเป็นและเป็นการฉุกเฉิน สามารถติดต่อหมายเลขฉุกเฉิน ในหน่วยงานราชการของไทยนะครับในสปป.ลาวได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องทางเพื่อว่าถ้าเกิดว่าในการ LOCKDOWN ที่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนี่ยใครที่มีเดือดร้อนหรือว่ามีใครเร่งด่วนที่จะติดต่อทางด้านสถานทูตเนี่ยก็ลองโทรไปเบอร์ด่วนนะครับ แล้วพอมาตอนเช้าเนี่ยเราก็เห็นถึงสายการบินครับสายการบินออกมาประกาศนะฮะของลาวแอร์ไลน์ก็ได้ออกมาประกาศเหมือนกันนะฮะว่าแจ้งปิดการบินชั่วคราวนะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 5 พฤษภานี้เหมือนกัน แล้วก็ผมก็เห็นของลาวสกายเวย์ครับลาวสกายเวย์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสายการบินที่อยู่ภายในประเทศนะครับ ซึ่งบินภายในประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องกับบินนอกประเทศ แต่เขาก็ยังออกมาปิดหยุดปฏิบัติการนะฮะแล้วก็สั่งการยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมดนะครับ คือความจำเป็นการยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศทุกเส้นทางเป็นการชั่วคราวนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนถึง 5 พฤษภาเนี่ยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในข้อกำหนดของการ LOCKDOWN เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วไม่สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ แต่ก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้ก็จะมีความวุ่นวายอยู่นิดๆก็เพราะนั่นคือคำสั่งเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงคืนวันนี้นี่เองนะฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอย่างที่คลิปแล้วๆที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ เป็นตอนๆมาถ้าใครอยากทราบเหตุการณ์ในรายละเอียดเนี่ยลองเข้าไปดูคลิปหลังๆนะฮะ แต่ก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า ก่อนหน้านี้สปป.ลาวเองเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะฮะเป็นเวลานาน จนกระทั่งจะเข้ามาเฉลิมฉลองปีใหม่ของสปป.ลาวเนี่ยก็มีการจัดงานของแต่ละแขวงแต่ละเขตเนี่ยค่อนข้างใหญ่โตนะฮะค่อนข้างหลายๆวัน แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยคนเข้าคนออกยังมีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของการที่เข้ามาแบบถูกต้องกฎหมายแล้วก็เข้าไปกักตัว14วันนะครับแรงงานก็เริ่มที่จะกลับ เข้าไปแล้ว แล้วก็เข้าไปถูกกักตัวนะฮะแต่เผอิญว่ามีหมายเลขที่50ถึง54นะฮะและหมายเลขที่50เนี่ยเข้าไปแบบผิดกฎหมายครับเป็นการลักลอบและหลบหนี ทาง เส้นทางธรรมชาตินะครับณตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนประมาณเกิดขึ้นสักวันที่6หรือวันที่7ของเมษายนนะครับณตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเอาผู้เกี่ยวข้องประมาณร่วม20กว่าคนเนี่ยเข้าไปตรวจเชื้อนะครับและเขาเองเนี่ยก็ติดเชื้อและเข้าไปอยู่ในโรงหมอเรียบร้อยแล้วและณตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ทุกคนกังวลกลัวเข้ามาถึงตอนช่วงประมาณสักก่อนสงกรานต์เพียงแค่ 2-3 วันเองฮะอยู่วันที่10 11นี่เองอะทางนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยได้สั่งปิดกิจการทางด้านร้านค้าร้านกินดื่มร้านคาราโอเกะผับบาร์นะครับณวันที่ประมาณสักวันที่10 11ครับได้ถูกสั่งปิดลงนั่นคือวันที่13 14 15 16เนี่ยจะเป็นวันลื่นเริงนะฮะแล้วก็เป็นวันที่เฉลิมฉลองเริ่มปิดกันแล้ววันนั้นจำได้เลยครับว่าทุกคนเนี่ยเริ่มเดินทางกันแล้ววันที่13เนี่ยทุกคนจะเดินทางออกนอกนครหลวงกันแล้วทุกคนเดินทางกลับบ้านกันแล้วเหมือนไทยเลยครับรถติดมหาศาลเลยเหตุการณ์ของหมายเลข50ถึง54นะฮะณเย็นวันนั้นเองเนี่ย ทางนครหลวงเวียงจันทน์ได้ยื่นนำชี้แนะนำขอคำชี้แนะครับว่ากลัวว่าจะระบาดเพิ่มขึ้นมากมายนะฮะก็เลยขอจะปิดหรือ LOCKDOWN นครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าหน่วยงานกลางเนี่ยก็ออกมาว่าเรายังสามารถควบคุมอยู่ได้ณเหตุการณ์นั้นนะผมถือว่า หมายเลขที่50เนี่ยไม่ได้มีการแพร่เชื้อต่อเพราะว่านับจากวันนั้นถึงณปัจจุบันนี้ยังไม่มีผู้ติดเชื้อของหมายเลข50นั้นออกมานะฮะแต่เผอิญว่ามีผู้ลักลอบของหมายเลข59เนี่ยเข้าไปเที่ยวระหว่างทางฮะอันนั้นไม่ทราบได้เลยว่าคนพวกนี้ลักลอบเข้าไปเหมือนกันก็เลยเกิดการซับซ้อนนะครับเพราะว่าวันที่11 12เนี่ยถูกปิดกิจการแล้วแต่ณระหว่างทางเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็ได้เข้าไปเที่ยวที่สปป.ลาวนะฮะในเคสของ59เนี่ยก็จะมีคนไทยอยู่ด้วยนะ2คนที่ลักลอบเข้าไปทั้งหมดมี4คนมีคนลาว ที่ผมเห็นจากฟีดข่าวแล้วเนี่ยที่เรียกคำว่าเอื้อยฮักเอื้อยฮักเนี่ยนะครับมาด้วยกัน3คนแล้วก็ให้น้องสปป.ลาวอีกคนหนึ่งเนี่ยได้พาเที่ยว ทีนี้ไทม์ไลน์ของมันทั้งหมดเนี่ยเกิดเยอะมากๆเลยครับคือจริงๆร้านผับบาร์นะวันนี้นะเมื่อวานเนี่ยมันถูกปิดมาตั้งนานแล้วนะฮะมันไม่ได้มีการเปิดนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันได้มีการเพาะเชื้อแล้วมันถึงได้เพิ่งปรากฏออกมาว่าติดเชื้ออยู่วัน2วันนี้นะฮะณเมื่อวานเนี่ย จากไม่มีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นเวลานาน แล้วเคสอันนั้นเนี่ยอยู่ประมาณเพิ่มมา 4 คน และเมื่อวานเนี่ยเกิดขึ้นมาถึง 28 คนด้วยกัน และ 26 คนเนี่ยอยู่ในเคสของที่มาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์ เพราะฉะนั้นทางสปป.ลาวนี่เขาก็เลยค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยครับ จากเมื่อวานที่ข่าวออกมาตอนบ่ายปั๊บตอนเย็นเขา LOCKDOWN ทันทีเลยครับณวันนี้ออกมาเนี่ยมันเป็นการที่เหตุการณ์ที่แบบเร่งด่วนมากๆ มีบทความของการ LOCKDOWN อยู่ต้อง 3 หน้ากระดาษเนี่ยแต่ขอขอบคุณ เพจลาวพัฒนาเลยนะครับ ที่ย่อทั้ง 3 หน้ากระดาษออกมาให้เราเห็นว่าอันไหนห้าม อันไหนยกเว้น หรืออันไหนเปิดได้นะครับ นั่นคือข้อห้าม ห้ามเดินทางไปต่างแขวง และต่างแขวงก็ห้ามเข้านครหลวงเวียงจันทน์ด้วยครับ หยุดการขนส่งโดยสารครับ นั่นหมายความว่าขนส่งโดยสารเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วก็คือสายการบินนะฮะ รถขนส่งมวลชนนะฮะที่เป็นรถบัสรถขนส่งเนี่ยก็ ยุติด้วยเหมือนกันนะครับ หยุดด้วยเหมือนกัน ห้ามออกนอกเรือนนอกบ้านครับ อันนี้ค่อนข้างเข้มงวดมากๆเลยครับ มีการ LOCKDOWN จริงๆ ทุกคนรวมทั้งประชาชนนักบวชพนักงาน รัฐกร ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา ห้ามออกนอกเรือนนอกบ้านนะครับ อันนี้เมืองหลวงประกาศนะฮะ แต่ว่าในใจความเนี่ยก็คือว่าคนที่จะสามารถเข้ามานครหลวงเวียงจันทน์ได้เนี่ยก็ต้องมีหลักฐานและเป็นผู้ที่อยู่เฮือน และเป็นผู้ที่มีใบสำมะโนครัวหรืออยู่เฮือนที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะถึงจะเข้าได้นะฮะนั่นคือการกลับบ้านนั่นเอง แต่ก่อนกลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะออกไปต่อเนี่ยไม่ได้นะฮะห้ามฉวยโอกาสนะครับในการขึ้นราคาสินค้าครับเพราะมันคือทันทีทันใด ผมมีความรู้สึกว่าข้อนี้คนจะต้องอยู่บ้านแล้วก็ตื่นตระหนกแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็มาไว้ที่บ้านเพื่อจะต้อง LOCKDOWN อยู่ที่บ้านนะฮะอันนี้เขาเลยบอกว่าห้ามฉวยโอกาสขึ้นสินค้าครับแล้วก็ห้ามเผยแพร่ข้อมูลบ่มีความจริงนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่เราต้องช่วยกันประคับประคองเพื่อให้ประเทศของเรา 2 ประเทศหรือ 3 ประเทศหรือภาคพื้นเอเชียเนี่ยเดินออกไปแล้วช่วยกันกระจัดโรคไอ้โควิด -19 เนี่ยมันออกไปนะครับมันจะต้องมีข่าวลือแน่ๆเลยครับว่าข่าวนู่นข่าวนี้ได้รับมาแล้วก็ออกมาบอกต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามเผยแพร่ข้อมูลที่บ่มีความจริงครับ ห้ามจัดงานประชุม งานชุมนุม ชุมแขวง กิจกรรมสาธารณะ ประเพณี งานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ที่มีมากกว่า 20 คนนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดมีมากกว่า 20 คนเนี่ยขอให้หยุดแล้วก็ไม่สามารถนะไม่ได้ขอเลยบังคับก็คือขอให้หยุดนะฮะต่อไปคือสืบต่อปิดร้านบันเทิงคาราโอเกะร้านกินดื่ม ร้านอินเทอร์เน็ต ร้านนวดสปา ร้านสนุกเกอร์ ศูนย์ออกกำลังกาย และกีฬาในร่ม อันนี้เขาปิดมาแล้วนะฮะตอนช่วงก่อนสงกรานต์ แต่ว่าตอนนี้เขาก็สืบต่อคือปิดต่อนะฮะ ต่อไปเป็นข้อยกเว้นครับนั่นคือการยกเว้นก็คือการส่งสินค้าเนี่ยก็ยังสามารถส่งสินค้าอยู่นะครับรถส่งสินค้าสามารถเข้าออกได้อยู่ครับ ขนส่งคนเจ็บเนี่ยต้องมีประกันวงเล็บต้องมีประกันภัยโควิดนะฮะออกจากเรือนไปซื้ออาหารของกินได้ครับนั่นคือเฉพาะออกจากเรือนเพื่อความจำเป็นนะฮะไปเฮ็ดเวียกกสิกรรม อันนี้ก็คงเป็นลักษณะของการที่ออกไปในเขตของตัวเองนะฮะไปทำไร่ทำนาไปทำสวนนั่นอยู่ในเขตของตัวเองนั่นคือไปเฮ็ดเวียกกสิกรรมคือกิจวัตรประจำวันของเขาอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ออกนอกเขตไปไหนนะฮะ แล้วก็ไปโรงหมอครับก็ถ้าเกิดคนเจ็บคนป่วยยังสามารถไปได้ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับหรือผู้ดับเพลิงหรือกู้ภัยตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่เดินทางเข้าออกได้เพราะจะต้องควบคุมดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะฮะ อันต่อไปคืออันที่เปิดครับสามารถเปิดแล้วทำการได้ปกตินะฮะก็คือมี เป็นโครงการใหญ่ๆโรงช่างโรงงานนะฮะอันนี้ก็ยังเปิดอยู่ก็คือสามารถไปทำงานที่โรงช่างโรงงานธนาคารยังเปิดอยู่สถาบันการเงิน ตลาดหลักทรัพย์นะครับบริษัทหลักทรัพย์โรงหมอ สุขภาพแพทย์นะครับร้านขายยาหน่วยกู้ภัยโทรคมนาคมไฟฟ้าน้ำประปาบริการขี้เหยื่ออันนี้ผมเดานะครับผมคุ้นคำคำนี้มากๆเลยผมว่าน่าจะเป็นพนักงานเก็บขยะหรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ตลาดกสิกรรมนั่นคือตลาดขายของนะฮะร้านค้าเครื่องย่อยนะครับพวกร้านมินิมาร์ทอะไรพวกนี้ต้องเปิดอยู่นะฮะ ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตครับปั๊มน้ำมันร้านอาหารกาแฟอันนี้ยังเปิดได้อยู่นะเป็นปกตินะครับเพราะว่าเราก็ยังสามารถที่จะไปซื้ออาหารไปซื้อกาแฟซื้ออะไรได้ในความที่จำเป็นนะแล้วก็กลับบ้านซะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันคือสำหรับโรงแรมรีสอร์ทให้เปิดเฉพาะการบริการและร้านอาหารแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดนะอันนี้ก็คือโรงแรมรีสอร์ทที่ยังบริการกันอยู่เนี่ยก็ยังสามารถครับที่ยังเปิดบริการกันอยู่แต่ก็คงจะต้องเข้มงวดขึ้นนะฮะ นี่คือสิ่งที่ LOCKDOWN ของสปป.ลาวนะครับแล้วก็ของไทยเองเนี่ยก็ มีผู้ติดเชื้อต้องประมาณ1,000 กว่าคนในแต่ละวันนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็ยังบอกว่ายังสามารถควบคุมดูแลได้อยู่แต่ภายในวัน2วันนี้ถ้าเกิดว่าผู้ติดเชื้อยังสูงขึ้นแล้วยังมีคลัสเตอร์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตรงนั้นก็คงจะต้องเข้มงวดหรือมีวิธีการยังไงต่อไปนะฮะ เอาเข้าจริงๆของเมืองไทยตอนนี้ก็เหมือนจะ LOCKDOWN ไปในตัวนะครับเพราะว่าทุกคนก็กลัวกันหมดกลัวที่จะติดเชื้อเข้ามาสู่บ้านนะฮะเพราะข่าวแต่ละข่าวในแต่ละคนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะออกมารายวันค่อนข้างเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยก็เอาไปติดกับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับดาราที่ป่วยอยู่แล้วที่มีโรคทางด้านทางเดินหายใจอยู่แล้วเนี่ยก็จะ สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเสียชีวิตได้ง่ายนะฮะอันนี้พวกเราก็กลัวกันแล้วก็เหตุการณ์นี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับ ทางสปป.ลาวเนี่ยเขาเข้มงวดมากๆแล้วเขาทำการ LOCKDOWN มากๆแล้วเขาทำให้ทุกคนเนี่ยหยุดอยู่กับบ้านถึง14วันเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างที่จะแบบ คือสุดๆเลยอะคือแบบว่าผมค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าเขา เด็ดขาดมากๆนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าเขาจะกลับมาได้เร็วมากๆนะฮะส่วนเมืองไทยกันเองเนี่ยก็ขอภาวนาขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอยู่บ้านเพราะทุกวันนี้ทุกคนก็อยู่บ้านกันนะครับโดยที่ไม่ได้ออกไปทำงานที่อื่นทำงานกันอยู่ที่บ้านขอให้ทุกคนรณรงค์แล้วก็ช่วยกันนะให้เราอยู่รอดและปลอดภัยไปด้วยกันครับ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกันครับ สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆกันนะครับทุกคนเอาใจช่วยครับทุกคนครับลาวและไทย
คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดชัดชา ไทยลาว together.